สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ดูข้อ 12 กันเลยค่ะ ในการบรรจุคนเข้าทำงานในตำแหน่งต่างๆ 5 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งสำหรับบรรจุหญิง 3 คน และตำแหน่งบรรจุชาย 2 คน ถ้ามีผู้สมัครเป็นชาย 8 คน และเป็นหญิง 5 คน จะมีวิธีบรรจุคนเข้าทำงานได้กี่วิธี ขออภัยที่พูดไม่ชัดนะคะ <coughs> เจ็บคอมาก เกี่ยวไหม ไม่รู้นะคะ ก็เนื่องจากเราจะบรรจุคนเข้าทำงานทั้งหมด 5 ตำแหน่ง ดังนั้นงานเราไม่ยากเลยนะคะ งานเราก็คือเราจะหาคนมาบรรจุในตำแหน่งต่างๆกันทั้งหมด 5 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 งานนะคะ โดยที่งานแรกก็คือบรรจุหญิง 1 คนนะคะ บรรจุหญิงคนที่ 2 งานที่ 3 ก็บรรจุหญิงคนที่ 3 แล้วก็งานที่ 4 ก็บรรจุชายคนที่ 1 แล้วก็บรรจุชายคนที่ 2 แต่ผู้สมัครเป็นผู้ชาย 8 คนและผู้หญิง 5 คนนะคะ ดังนั้นมาดูก่อน งานแรกของเราจะบรรจุผู้หญิงนะคะ ก็จะมีผู้หญิงให้เลือกอยู่ 5 คนนะคะ ก็เลือกได้ 5 เนื่องจากในตำแหน่งแรกผู้หญิงหายไปแล้ว 1 คนนะคะ เราก็จะเหลือผู้หญิงให้เลือกอยู่ 4 คนในตำแหน่งที่ 2 ของผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะเหลือผู้หญิงอยู่ 3 คนในตำแหน่งผู้หญิงตำแหน่งที่ 3 นะคะ ส่วนผู้ชายมีคนสมัครเยอะมาก มีคนสมัครตั้ง 8 คนแต่เอาแค่ 2 คนนะคะ ดังนั้นตำแหน่งผู้ชายคนแรกก็สามารถเลือกได้ 8 วิธีจากคน 8 คนเนาะ และเมื่อผู้ชายตำแหน่งแรกเลือกไปแล้ว ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเหลือผู้ชายให้เลือกแค่ 7 คนนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะหาคำตอบได้จากการคูณกันเนาะ ปกติแล้วจะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราหาจำนวนวิธีของการเลือกผู้หญิงมาแล้ว กับจำนวนผู้ชายนะคะ เสร็จแล้วเราเอาตำแหน่งของทั้งสองเนี่ยมาบวกกันหรือมาคูณกันนะคะ ตอบสิคะ ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่ถูกนะคะ คำตอบก็คือต้องเอามาคูณกันนะคะ ดังนั้นผู้หญิงเราเลือกได้5คูณ4คูณ3ได้ 60 ส่วนผู้ชาย8คูณ7ได้ 56 เอาจำนวน 60 คูณกับ 56 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3,360 วิธี อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีหลายคนสงสัย เอ๊ะ ทำไมหาจำนวนผู้หญิงละ ถึงต้องมาคูณกับจำนวนผู้ชายนะคะ อาจารย์นัทก็จะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมด้วยการยกตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีเหรียญ1เหรียญกับลูกเต๋า1ลูก จงหาจำนวนวิธีผลลัพธ์ที่ได้จากการโยนเหรียญ1เหรียญแล้วก็ลูกเต๋า1ลูกนะคะ1เหรียญผลลัพธ์ที่ได้มีอยู่2แบบก็คือหัวหรือก้อย ในขณะที่ลูกเต๋า1ลูกก็จะโยนได้ออกมาทั้งหมด6แบบนะคะ ก็คือ1ถึง6เนาะ เราจะเอา2วิธีของการโยนเหรียญกับ6วิธีของการโยนลูกเต๋ามา บวกกันใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ใช่ไหมคะคำตอบของเราจะได้ว่าในเหรียญ1เหรียญเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ แล้วก็ลูกเต๋าก็มี6แบบนะคะ ดังนั้นเราจะสามารถ เสนอผลลัพธ์ได้เป็นดังนี้นะคะ ก็คือหัวกับ1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6นะคะ อันนี้ได้6แบบแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีก้อยอีก ก็จะเป็นก้อย1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็น12นะคะ ก็คืองานของเราคือการทำอยู่2แบบ เหรียญและก็โยนลูกเต๋านะคะ ดังนั้น2ก็คูณ6นะคะ ก็จะเป็น12ดังนั้นย้อนกลับมาดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะแยกเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ แต่ว่าเราจะรวมทั้งหมด5ตำแหน่งงานของเราหลักๆคือการหาคนทั้ง5ตำแหน่ง ดังนั้นตราบใดที่ยังไม่เสร็จงาน เราจะไม่หยุดคูณนะคะ เราจะคูณไปเรื่อยๆ จะพูดอย่างนี้ก็จะงงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความหมายก็คือ ในการเลือกผู้หญิง3คนจาก5คนเนี่ยได้60วิธี เลือกผู้ชาย2คนจาก8คนได้56วิธีนะคะ แล้วก็จะมาดูเนาะ เลือกผู้หญิงได้60วิธี วิธีที่1ของผู้หญิงเนี่ยสามารถเลือกได้กับ56วิธีของการเลือกผู้ชาย วิธีที่2ของผู้หญิงก็ได้อีก56มองภาพเหมือนกับโยนเหรียญกับโยนลูกเต๋าเมื่อกี้นะคะ แจกแจงออกไปเนาะ อันที่3ก็ได้อีก56 4ก็ได้อีก56ไปจนถึง วิธีที่60ของการเลือกผู้หญิงก็ได้คู่ไปอีก56นะคะ ดังนั้นจำนวน2จำนวนนี้จำเป็นจะต้องเป็นการคูณกันไม่ใช่การบวกกันนะคะ ดังนั้นจำใหม่ให้ถูกต้องนะจ๊ะ ตอบ 3,360 วิธีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ